สุดยอดเลยทุกคน เมนูเด็ด ตำซั่วเผ็ดๆ พริกเป็นกำ ไปครับผม ไปแซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของอ้ายโจ Channel เลยครับ สวัสดีทักทายทุกคนเลยครับ ขออนุญาตถอดผ้าปิดจมูกออกก่อน โอ้โห มามาทุกคน มาแซ่บๆนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สินำเสนอเมนูแซ่บๆเด็ดๆ ตำซั่วนะครับ ตำซั่วใส่ปูดองเนาะ มามาทุกคนมาแซ่บๆกันครับ พริกเป็นกำ ทั้งพริกสดพริกแห้งครับผม เดี๋ยวมาแซ่บนำกันเลย สำหรับมื้อนี้ก็กำลังสิออกไปตลาดครับ แวะกินข้าวข้างทางครับท่านผู้ชมก่อนเนาะ นั่น ไปแซ่บนำกันแล้ว มามาครับ กินข้าวนำกันทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้ว แต่ว่าคลิปอ้ายโจลงช่วงเช้าๆครับผม มา มาแซ่บๆกันครับ ชื่นใจ ชื่นใจ กินแบบเย็นๆเนาะ ครับ ความเผ็ดแซ่บๆครับ มา มา ลุยๆทุกคน ช้อนฉุกเฉินอีกแล้ว แต่มากินข้างทางกันเป็นเสียครับ มา ขออนุญาตใส่มือคือเก่าล่ะ ช้อนเฮาค่อยเอาไว้ซดเนาะ มาทุกคน ลากมาเลยครับ เนี่ยแหละ เส้นนัวๆเหลืองๆครับ น้ำปลาแดกของ joe channel บ่มีพลาดครับผม แซ่บ ใส่แล้ว นัวนัว นัวยังแซ่บอ่ะ ปลาแดกนงนัว ต้มเองครับ คำชมเรามีกระเพาะปลาหามาแซมกันนะครับ เผื่อมือ เผ็ดสับดีดีวะ <laughs> พี่เป็นกำเนาะ ผัก ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาเนาะบ้านถาวร ก็จะเป็นยูทูบเบอร์ก็ทำก็แล้วแต่ครับผมอยากมากลองชิมแล้วลองกินร้านโจเบิ้งได้ครับ สำหรับทุกคนเลย บ้านถาวร <laughs> อำเภอเสริมแก่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาลองชิมมึง แซ่บแน่นอน เหมือนคำโอเนาะ นี่ก็เป็นข้าวเที่ยงข้าวเช้ามาร่วมกันเลยครับ ออกไปขายของแต่เช้าแล้ว อย่างนั้นจะบาทบุเดี๋ยวสินำให้เบิ้ง <laughs> เอามาโชว์มาโชว์ <laughs> โชว์ เงินขายส้มตำไก่ย่าง ก่อนอื่นขอแซ่บก่อนอิ่มก่อน กินน้ำกัน ผม ปูดองดองเอง นอกพอดีหอม ในการทุกคน เสียงจิ้มมันเป็นเส้นหน่อย ตำส่วนมันแสบมันเข่าถึงแบบน้ำแบบน้ำผมตามห่อ ผมใส่พริกแห้งมันหอมครับ ตำเครื่องมันถึงหน่อยแซ่บครับ ต้องกินแบบตำข้าวรสส้มตำมันโจ๊กเท่านั้นแซ่บแน่นอน มาลองดู ข่าวใส่ข่าวใส่เลยแล้ว ได้การแล้ว มาแซ่บบ่ จับความหอบกันมา เหลือน้อยนึง ไง ไปเลย เดี๋ยวดึงออก มาเหลือตำซั่ว เผ็ด เผ็ด ว่าไง ยืนเบิ่งบ่แสบเนี่ยมานั่งกินนะแสบ
โอ้ย มีที่เดียว
เอาเส้นนี้กับเขาตลาดต่อเลย ก็มาพักเบรกกินข้าวก่อนเนาะ เศร้าใส่รถคน ครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ปูหน้าดอกมันดีอย่างหนึ่งคือ เคี่ยวเนี่ยทั้งโตเลย ไม่เข้ม มันไม่เข้มแหลมอะ เข้มนัว เรียกอะไรว่าเข้มนัวน้ำตาแตกเลยก็ จำเลย กินไปร้องไห้ไปเนาะสไตล์ joe channel น้องฟันเบิ่งให้ น้ำตาไหลเต็มแก้มน้ำตานองเต็มท้องแก้มเลยแล้ว ครับ โอ้ พอไม่แห้งจะรู้งานต่อ แล้วเข้าตลาดแล้วครับไปขายของ โอ้ เผ็ด ยุงงานเด้อ นะครับ ไปครับโอ้เผ็ดแห้ง กินทั้งน้ำตา น่ารักที่สุดในโลกเลยนะทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับจนจบคลิปพร้อม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมน้ำตาน้องแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ที่น้ำตาโจไหลลงมานี่ก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับ เกือบลืมให้ท่านผู้ชมเบิ่ง <laughs> เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะให้เบิ่งเนาะขายส้มตำมื้อนี้ครับ รวมตังทอนน้ำ300อันนี้100 140 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้เพชร อันนี้60เป็น100 1,000พอดีครับ1,020 บาท หักออก300เงินทอน ได้700ครับขายเกือบหมดมือ ประมาณนี้แหละครับขายอยู่บ้านนอกเฮาก็สิ เป็นเงินประมาณนี้ก็ถือว่า พออยู่ได้ครับโอ้ยตาไหล ขอโทษขออภัยมานำเลยครับ บ่ถึงว่า เห็นเราสิมีเงินมากมายครับแต่ว่าก็พอเลี้ยงชีวิต ไปมือๆเลยครับผมโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ดูจนจบคลิปอีกรอบนึงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ